ทุกคนเชื่อไหมนี่คือชมรมใหม่ในโรงเรียนนานาชาติ ไม่คิดว่าจะก่อตั้งด้วยเด็กเพียงอายุ
I'm 18.
I'm 17.
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้แอมมาสรุปให้ฟัง เพราะว่าวันนี้แอมมาร่วมงาน TEDx ASB Sukhumvit Youth ซึ่งเป็นชมรมใหม่หรือที่เขาเรียกกันว่าคลับของโรงเรียนนานาชาติ XCL American School of Bangkok สุขุมวิทที่บอกเลยว่าเลิศมาก
เป็นอีเวนท์ที่ดีมากนะครับที่อาจารย์เนี่ยปล่อยให้เด็กๆ เริ่มจัดงาน เริ่มกล้าแสดงออก เริ่มกล้าติดต่อ speaker เขากล้า reach out to แบบนะครับ
พี่ท็อปซึ่งใครที่ติดตาม TEDx อยู่แล้วก็จะทราบกันดีว่าเป็นอีเวนท์ที่จะมีspeaker มากมายที่น่าสนใจขึ้นมาพูดในประเด็นต่างๆ โดยใครก็ตามที่จะขอ license มาเปิดเวที TEDx แบบนี้ไม่ใช่ง่ายนะ ต้องขอ license จากฝั่งอเมริกา
The whole process is really formal. We have to apply for a license, official ones in the US, and we think once we have our license, we can continue doing this until however long we want. So we think this is like a really good extracurricular that we can provide to other students and to be the leaders ourselves.
ซึ่งบุคคลที่ขึ้นพูดในเวทีวันนี้ก็จะมีทั้งน้องๆ นักเรียนของ ASB เอง แล้วก็คุณครู หรือแม้แต่ guest speaker ระดับท็อปอย่างเช่นคุณท็อปจิรายุก็ได้มาขึ้นพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในธีม Dare to Bend ในวันนี้ด้วยค่ะ
เขา contact พี่ท็อปโดยตรงเองเลยไหมคะ
ใช่ครับ contact เองเตรียมงานเองเพื่ออาจจะเป็นงานเล็กเขาใช้เวลาทั้งปีอะในการเตรียมวันนี้เพื่อให้เกิดขึ้นมาแค่ 10 นาทีเราช่วยได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ข่าวดีมาก ๆ ทุกคนใครที่อยากมาเรียนที่ XCL ASB สุขุมวิทตอนนี้เขามีการเปิดรับ scholarship มูลค่ากว่า 6 ล้านบาทเลย แจกให้กับปีการศึกษา 2025 ถึง 2026 เกรด 6 ถึง 11 ปี ที่มีbackground การเรียนในโรงเรียนนานาชาติมาก่อน โดยจะมีทั้งหมด 2 ทุนค่ะ คือ 1 Academic Excellence Scholarship และ Outstanding Talent Scholarship
อย่างน้อยวันนี้ผมได้เล่า journey ที่ผ่านมา ได้แรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ สร้างยูนิคอร์นมากขึ้นในไทย
ซึ่งการตั้งคลับใหม่นี้ขึ้นมาค่ะ แอมไปรู้มาว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ The New ASB ที่ทางโรงเรียนเนี้ยเขาจะมีการทำอะไรใหม่ๆ ให้กับนักเรียนอยู่สม่ำเสมอ อย่างการ renovate พื้นที่ต่างๆ ของโรงเรียนเพิ่มเติมให้กลายเป็นแบบเนี้ยคือที่น่านอกจากจะพัฒนาหลักสูตรแล้วสภาพแวดล้อมแล้วก็กิจกรรมใดๆ เขาก็จะอัปเกรดตามไปด้วย ซึ่งน้องๆ คนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนที่สนใจหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่อย่างกิจกรรม Open House หรืออีเวนต์ต่างๆของทางโรงเรียนก็ตามได้เลยทางโซเชียลมีเดีย @XCLASB สุขุมวิทได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดูจบแล้วฝากแชร์ส่งต่อโอกาสดีๆ แบบนี้กันออกไปเผื่อจะได้สานฝันใครที่อยากเรียนโรงเรียนนานาชาติอย่าง ASB กันนะคะ